เนียลคือหนึ่งในเป้าหมายยอและวินเซนต์ก็ฆ่าเขาแบบเลือดเย็นแม็กเห็นทุกอย่างชัดๆและเริ่มเกลียดตัวเองที่ไม่อาจช่วยอะไรได้เลยแม็กเริ่มวางแผนหนีวินเซนต์เขาพยายามเรียกตำรวจแต่วินเซนต์จับได้และบังคับแม็กไปพบกับผู้มีอำนาจบางคนแทนตัวเองแม็กต้องแกล้งเป็นวินเซนต์ในภารกิจหนึ่งคือไปขู่ข้อมูลจากพวกมาเฟียการต้อมกโขกและเสี่ยงตายในสถานการณ์แบบนั้นทำให้แม็กเริ่มปลดล็อกความกลัวภายในตัวเองวินเซนต์พาแม็กไปยังไนท์คลับฟีเวอร์ซึ่งเป้าหมายถัดไปกำลังอยู่ที่นั่นไนท์คลับเต็มไปด้วยแก๊งมาเฟียลูกน้องติดอาวุธและตำรวจนอกเครื่องแบบที่ซุ่มอยู่เกิดเหตุยิงกันกลางคลับวินเซนต์ใช้ทักษะสังหารสุดโหดฆ่าเป้าหมายต่อหน้าฝูงชนแล้วหนีไปได้แม็กเริ่มเห็นว่าวินเซนต์ไม่ใช่แค่นักฆ่าแต่เป็นเครื่องจักรสังหารที่เยือกเย็นและโหดเหี้ยมจนเกินคนธรรมดาแม็กตัดสินใจไม่ยอมเป็นเครื่องมือของวินเซนต์อีกต่อไปเขาขโมยแฟ้มข้อมูลของเป้าหมายสุดท้ายแล้วขับรถหนีเกิดการไล่ล่าอย่างดุเดือดกลางถนนจนแท็กซี่ชนพังเละเทะแม็กโดนจับแต่วินเซนต์ฆ่าตำรวจและไล่ล่าเขาต่อแม็กเปิดดูแฟ้มแล้วตกใจสุดชีวิตเป้าหมายสุดท้ายคือแอนนี่ผู้หญิงที่เขาคุยกันอย่างดีเมื่อตอนต้นเรื่องแอนนี่เป็นอัยการที่เตรียมจะเปิดโปงนายจ้างของวินเซนต์วินเซนต์ตั้งงใจฆ่าเธอเพื่อปิดปากตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาตัวรอดอีกแล้วแต่เป็นเรื่องของการปกป้องใครบางคนที่มีความหมายแล้วสำหรับแม็กแม็กรีบไปที่ตึกสำนักงานของแอนนี่ขณะเดียวกันวินเซนต์ก็กำลังบุกไปเช่นกันเกิดการไล่ล่าในออฟฟิศร้างตอนกลางคืนแม็กพยายามทุกวิธีทางจะเตือนแอนนี่ให้หนีทันแอนนี่หนีออกมาได้ขึ้นรถไฟใต้ดินแม็กตามขึ้นไปทันบนรถไฟที่โล่งเปล่าแม็กและวินเซนต์ปะทะกันเป็นครั้งสุดท้ายในจังหวะที่วินเซนต์ยิงแต่พลาดแม็กสวนกลับแม่นยำเข้าจุดสำคัญวินเซนต์ทรุดตัวลงไปนั่งกับพื้นรถไฟเลือดไหลรินก่อนตายวินเซนต์พูดเบาๆเหมือนกับเล่าเรื่องที่เคยพูดไว้ตอนต้นเรื่องว่ารู้ไหมว่าครั้งหนึ่งมีคนตายบนรถไฟในเมืองนี้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครสนใจแม็กและแอนนี่เดินลงจากรถไฟท่ามกลางแสงอันมหาร้ายชีวิตของแม็กเหมือนถูกปลดปล่อยจากโลกที่ขังเขาไว้มานานไม่ใช่แค่จากวินเซนต์แต่จากความกลัวที่พันธนาการตัวเขาเองมาตลอดชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล